กุญแจสำคัญคือ จุดแข็งเชิงบวกหรืออุปนิสัยที่เป็นหรือ CharaterStrength อันนี้แหละค่ะคือแบบ มันเป็นกุญแจสำคัญแล้วก็หัวใจสำคัญเลยในการเปลี่ยนเพราะว่ามันเหมือนกับการเปลี่ยนมุมมองอะค่ะ การที่เราเปลี่ยนแว่นใหม่กันละกันเปลี่ยนแว่นเป็นเรามองจุดแข็งเชิงบวกให้เกิดขึ้นในตัวของคนที่เรากำลังมองเขาอยู่เปลี่ยนแค่วิธีการมองให้เห็นจุดแข็งอันนี้แหละค่ะคิดว่ามันคือคีย์หลักเลยในการ ที่จะทำให้เกิดทั้งเปิดเชื่อมปรับ แล้วก็เกิดความอุ่นใจให้เกิดขึ้นแล้วก็ปรับเปลี่ยน mindset ปรับเปลี่ยนทุกๆอย่างในตัวเองอันนี้ค่ะมิวก็เลยคิดว่าแบบมันคือสิ่งสำคัญค่ะ เราได้นำกระบวนการที่พวกเราช่วยกันออกแบบไปลองทำจริงๆแล้วมันดีมันแบบเห็นผล ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยการทำงานกับคนอื่นมันมีคอมเมนต์ถึงมันจะแตกต่างกันอะแต่มันออกมาดีมากๆแล้วมันมีแบบ รูปแบบหลากหลายมากกว่าที่เราคิดคนเดียวมันก็เลยแบบเป็นจุดที่ปิ๊งเลยค่ะว่าแบบเฮ้ย ทำไมเราไม่คุยกับคนอื่นวะอันนี้แหละ คือจะทำให้กระบวนการเราเนี่ยมันพิเศษแล้วมันก็จะแบบเป็น มี character ของทีมเรามากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าแบบอันนี้แหละค่ะคือ สิ่งสำคัญแล้วก็เอามาใช้ เอาจิตวิทยาเชิงบวกมาใช้ในทีมแบบเกือบตลอดเวลาเลยค่ะ